เมื่อวานนี้มีหนึ่งข่าวนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับพูดไปก็ก็มีแง่มุมแหละครับคุณผู้ชมครับเป็นคุณผู้ชายคนหนึ่งนะครับเดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเป็นข้อหาอะไรแต่เบื้องต้นเนี่ย คุณพี่เขาได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากว่าไม่สามารถประกอบอาชีพภายหลังจากการประกาศพรกฉุกเฉินของพลเอกประยุทธ์นะครับและก็เข้าสู่การขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแต่ท้ายสุดคุณพี่เขาก็ถูกกล่าวหาจากระบบ เอ ไอ อะไรนี่นะครับว่าเป็นเกษตรกรไม่รู้จักจบจากสิ้นก็เลยไม่พอใจและก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะฮะเพราะท้ายสุดเนี่ยมันมีสสผู้หญิงคนหนึ่งออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันแต่เป็นการพูดในลักษณะที่ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับก็ ก็รู้สึกละเหี่ยใจอีกแล้วละเหี่ยใจอ่ะเราไปดูกันนะครับว่าข่าวของคุณพี่นั้นเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวผมค่อยจะเอาให้ภาพให้ดูนะฮะ พี่คนนี้เนี่ยชื่อว่าคุณภูนศักดิ์จงเจริญเป็นศิลปินอิสระฉายาสอนร้อยเสียง เดินทางไปที่สภ.เมืองตรังนะฮะเพื่อแจ้งความกับพลเอกประยุทธ์ นะหลังจากที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทพี่สอนร้อยเสียงเนี่ยบอกว่านับตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตนเองได้รับผลกระทบโดยตรงทำให้ไม่มีงานไม่มีรายได้การจัดคอนเสิร์ตการแสดงสินค้าต่างๆ พี่สอนร้อยเสียงก็มีอาชีพเป็นนักร้องพลเอกประยุทธ์บอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินเยียวยาแต่จนถึงป่านนี้ก็ยังไม่ได้รับก็ยังไม่ได้รับดังนั้นจึงประสงค์จะแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพื่อนำไปยื่นร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดตรังและศาลปกครองต่อไป คุณพูนศักดิ์หรือว่าคุณสอนร้อยเสียงเนี่ยนะฮะบอกว่า ตนเนี่ยนะลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคม ผ่านไปหลังจากนั้นก็โดนเหมือนที่หลายๆคนโดนก็คือ เอ ไอ บ้าบอบอกว่าเป็นเกษตรกร หลังจากนั้นเปิดปุ่มทบทวนสิทธิ์ตนก็เข้าไปทบทวนสิทธิ์แต่ก็ยังเหมือนเดิม ล่าสุดโดนกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าเกษตรกร อันนี้ก็คล้ายๆกับที่หลายๆคนโดนนะครับแต่ก็อยากจะสื่อสารข้อเท็จจริงไปยัง คุณสอนร้อยเสียงก่อนหรือว่าพี่สอนร้อยเสียงก่อนนะครับว่าคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าเกษตรกรล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาคืนสิทธิ์ให้ละพี่ลองไปเช็คดูก่อนนะ แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความมั่วนะความไม่เป็นมืออาชีพของ การทำงานโดยกระทรวงการคลังที่อ้างว่าไปเอาข้อมูลเก่าของกระทรวงเกษตรมานะครับคือคุณจะอ้างข้อมูลเก่าขนาดไหนก็แท้แต่คุณนะครับคือผมก็ไม่ได้อยากจะพูดไปมากกว่านี้แล้วเบื่อนะครับรำคาญด้วยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเกษตรกรมายี่สิบปีบางคนเขาไม่เคยเป็นเลย บางคนไม่เคยเป็นไม่เคยจับไร่จับนาจับสวน มันจะเป็นข้อมูลเก่ายังไงมันไม่เป็นข้อมูลเก่ามันเป็นข้อมูลเลอะเทอะ ข้อมูลเก่าหมายความว่าเอ้ยคนเคยเป็นเกษตรกรเมื่อห้าปีที่แล้ว แล้วเขาไม่ได้เป็นแล้วอย่างนี้เขาเรียกข้อมูลเก่าแต่บางคนเขาโอ้โหไม่ได้เคยเป็นเลยบางคนเขายี่สิบ สามสิบปีคุณจะเก่าเลยกันนักกันหนาครับยี่สิบ สามสิบปีอ่ะตรงนี้พูดให้พี่สอนเข้าใจนะครับว่าเดี๋ยวพี่ก็จะได้รับสิทธินั้นทบสิทธิ์ในการทบทวนกลับคืนไปแล้วก็รอลุ้นต่อไปนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นส่วนการที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับผมคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ทำได้หมด นะเพราะทุกคนลำบากจริง เดือดร้อนมาเดือนสองเดือนแล้วเงินยังไม่ได้เลยนะครับรับปากกับคนประชาชนว่าจะให้เงินอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆก่อนจะไปถึงนายกเนี่ยนะครับลองไล่ดูทีละสเต็ปก่อนสิว่าใครรับผิดชอบรัฐมนตรีคลังละวลนหรือใครก็ตามแต่เนี่ยนะครับ คือ มันมันไม่ใช่ของเล่นน่ะ ต้องฝากไปถึงกระทรวงการคลังแต่ท่านทำเหมือนของเล่นน่ะ จะให้ประชาชนเขารับสภาพ รับสภาพอย่างเดียวโดยไม่สู้เลยอย่างนั้นเหรอ คุณก็คิดผิดแล้วนะครับ คนมันก็ต้องลุกขึ้นมาสู้บ้างไม่ใช่รับสภาพไม่ว่ากระทรวงการคลังจะโยนไปทางซ้ายก็ต้องไปซ้ายโยนไปขวาก็ไปขวาอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่ นะ พี่เขาก็ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของเขานะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีคนหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับเจ้าเก่า มีคนหนึ่ง ก็คือเอ่อ ดูภาพกัน ก็คือคุณปารีณาไกรคุปต์นะ คุณปารีณาไกรคุปต์เนี่ยนะก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าพลเอกประยุทธ์ถูกแจ้งความ เป็นนายกต้องอดทนเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะ หลังจากนั้นคุณปารีณาก็บอกว่าเอาละคุณพูนศักดิ์เนี่ยนะหรือพี่สอนเนี่ยเอาละก็ไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไป นะ อืม แล้วคุณเอ๋ก็แสดงความเห็นบอกว่าคุณพี่พูนศักดิ์ขา ถึงจะปิดเยียวยาแล้วคุณพี่ก็ไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมได้อีกนะคะฟังจากเรื่องราวของพี่แล้วได้รับตังค์แน่นอนค่ะอ่านี่คุณเอ๋ก็ยืนยันนะฮะว่าพี่สอนได้รับตังค์แน่นอนค่ะสู้ๆและรีบไปถอนแจ้งความเพราะแจ้งความเท็จติดคุกนะครับผิดกฎหมายค่ะสอบถามเพิ่มเติมปัญหาเงินเยียวยาได้ที่หนึ่งเจ็ดหกห้าสายด่วนรัฐบาลเจ้าค่ะนี่ฮะ ก็เหมือนจะดีนะฮะสำหรับการการพูดให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่าพี่สอนเนี่ยจะได้เงินแน่นอนในคุณเอ๋ตอบหน่อยซิว่าได้เงินเมื่อไหร่อ่ะ อันนี้ข้อที่หนึ่ง คนมันไม่มีตังค์แล้วนะครับคุณเอ๋เคยมีอารมณ์แบบนี้ไหมหมายว่าคือไม่เคยมีไม่มีงานทำไม่มีตังค์ใช้ไม่มีมรดกของพ่อของแม่มาลองไว้ให้เนี่ยแล้วมันผ่านมาเดือนกว่าๆแล้ว ถ้าเป็นภาษาผมก็เรียกว่าเลือดเข้าตาแล้ว เลือดเข้าตาแล้วต้องสู้แล้ว ถ้าคุณเอ๋ยืนยันว่าเขาจะได้เงินจริงเนี่ยนะครับ ก็ช่วยบอกหน่อยว่าได้เงินวันไหนเพราะเรื่องของระยะเวลามันสำคัญต่อชีวิตเขา เพราะมันเลือดเข้าตาแล้วมันไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเหมือนเหมือนคุณเอ๋นี่ครับ เขาเลือดเข้าตาแล้วเขาก็ต้องพยายามดิ้น ซึ่งผมยังพูดไปเมื่อสักครู่เลยว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะดิ้นได้ ไม่งั้นก็ปล่อยรับสภาพไม่ว่ากระทรวงการคลังจะทำยังไงกับเขาก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ ถูกกล่าวหาเป็นเกษตรกรมาแล้วสองรอบนะครับ นะ และอีกเรื่องหนึ่งก็ยังพูดปิดท้ายว่า ว่ารีบไปถอนแจ้งความซะแจ้งความเท็จติดคุกนะคะ ไอ้นี่มองประชาชนเป็นอะไรอะ เอะอะคุกเอะอะแจ้งความเท็จเอะอะคดีความเอะอะเขาแค่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของเขา เขาอยากจะสู้บ้างในฐานะพลเมืองที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งของนายกรัฐมนตรี จากนโยบายของสบคจากนโยบายของครม.เขาจะทำแบบนี้ไม่ได้เลยเหรอ ทุกคนต้องสยบสิโรราบ อยู่ใต้แทบเท้าตลอดเวลาเลยเหรอ จะลุกขึ้นมาเรียกร้องความเป็นธรรมลุกขึ้นมาสู้ไม่ได้เลยเหรอพอลุกขึ้นมาสู้เรียกร้องความเป็นธรรมจับติดคุกจับติดคุกแจ้งความเท็จ อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เหรอครับ ประชาชนทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง เขามาเรียกร้องนะครับเขาไม่ได้มาทำร้ายทำลายพลเอกประยุทธ์ เขามาใช้กระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมก็พิสูจน์ไปสิ ทุกคนมันมีสิทธิ์เดินขึ้นโรงพักอ่ะทุกคนมันมีสิทธิ์ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือศาลปกครองทุกคนมีสิทธิ์แต่ไม่ใช่ว่าพอประชาชนใช้สิทธิ์ เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของตนเองเท่านั้นเนี่ยนะครับจะจับติดคุกอย่างเดียวเลยแจ้งความเท็จเอะอะคุกเอะอะคุก ลองไปทบทวนดูเถอะครับว่าท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนของประชาชนปวงชนชาวไทยเนี่ยมาพูดอย่างนี้กับประชาชนเนี่ย มันคือการทำหน้าที่ที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญตามสามัญสำนึกของคนเป็นสสแล้วหรือครับ